สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้รายการนกขมิ้น on tour พาเพื่อนๆ มาชมความสวยงามของเขื่อนเขาค้อมนะครับ สภาพอากาศวันนี้ สุดยอดมากๆครับ มีหมอกมาแต่เช้า เมื่อคืนมีฝน ฝนตก เมื่อคืนฝนตกเยอะ เช้าเช้ามาก็เลยมีหมอก สวัสดีครับ ไก่เอ่ยมาคนแรก ป้าเดือนป้าเดือนป้าเดือนเห็นอะไรไหม มาแล้วมากุ้ง สวัสดีครับ ทางโน้นกี่โมงแล้ว วันนี้มาทัน <laughs> ไอ้อะไรนะวัยรุ่นวัยวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นตีสี่ป้าเดือนพวกทางนี้เป็นวัยรุ่นตีสี่ คุณนายแอลสวัสดี สวัสดีครับ คุณนายแอลพี่สายไทยตื่นยัง จะพามาชมอะไร จะมามาชมความงามของเขื่อนเขาค้อม มาวิ่งครับมาวิ่งออกกำลังกาย มาวิ่งออกกำลังกาย ตรงนี้เป็นที่วิ่งออกกำลังกายส่วนตัวผมเลยนะ อ๋อขอบคุณนะครับ แวะเวียนแวะเวียนด่านก่อนก็ได้ วันนี้หมอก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 เป็นหมอกฝนนะ เก้าโมงแล้วที่ญี่ปุ่น วันนี้เจอหมอกฝนปกติประมาณนี้แดดมันจะออกแล้วครับมันจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงมุมนี้แล้ว แต่วันนี้มันเมื่อคืนฝนมันตกเยอะ เช้ามาก็เลยจะหมอกหมอกหนา มันก็จะได้เห็นอีกอีกอีกบรรยากาศหนึ่งตรงนี้มันเป็นเขื่อนธรรมชาติ มันเป็นเขื่อนธรรมชาติเหมือนแค่อยู่ในหมู่บ้าน แต่ก็เริ่มมี ทางเจ้าหน้าที่รัฐมาปรับปรุงดูแล ทำนั่นทำนี่เข้ามาทำทางเดินมาชม ธรรมชาติก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ สวัสดีครับน้อยทีเค สวัสดีครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันครับ ยามเช้า <laughs> อิจฉาพี่นกขมิ้น มันฟินจริงๆนะตรงเนี้ยเสียงนกเสียง เสียงปลานะตอนเช้าอ่ะเนี่ยมีปลามีปลาธรรมชาติ น้ำนี่ก็ใส อยู่คนเดียวเลยนะ คือคือเขื่อนนี้ผมเดินอยู่คนเดียวเลย ธรรมชาติล้วนๆ และเวลาผมผมมาใต้นี่ผม จะชอบตื่นเช้ามาสัมผัสแบบนี้ นี่ภาพจริงครับภาพภาพจริงไม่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 ใช่ ไม่ใช่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ นี่คือเมืองไทยนะนี่คือจังหวัดกระบี่ นายแอลนี่คือจังหวัดกระบี่นี่ถ่ายถ่ายสดๆเลย ผมมาออกกำลังกาย ก็เลยถ่ายให้ดูคุณโน้ตสวัสดีครับคุณโน้ตตื่นเช้าจังนอนดึกตื่นเช้า ร้องเพลงทั้งคืน รักษาเสียงด้วยนะคุณโน้ตนะ <laughs> ไปร้องร้องทุกช่องเลย สดชื่นมากๆคุณนายเอาดูดูดูผมจะให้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 ดูให้ดูให้ดูความใสของของของน้ำนะเรามองเห็นหินปูนเลยนะเนี่ย นั่นคือคือ คือหินตรงเนี้ยมัน มันเป็นข้างล่างมันเป็นหินปูนเขาจะไม่อนุญาตให้ ให้คนเล่นน้ำเลยนะตรงเนี้ย เพราะว่ามันอันตรายหินปูนบางทีมันมีแหลม บางทีมัน มันมีหนามของหินปูนเขาจะไม่ให้เล่น ตรงนี้ไม่อนุญาตให้คือพอมันไม่มีคนเล่นน้ำนะน้ำมันจะใสแล้วสวยอยู่ตลอด มันมันจะไม่ขุ่น คือที่จังหวัดกระบี่คือ ที่เที่ยวที่สวยมันเยอะน้องหยาสวัสดีครับเลิฟสี่น้องหยามา ตาเทพสวัสดีครับนี่อยู่เมืองไทยนะอย่าเข้าใจว่าอยู่ต่างประเทศ นี่คือจังหวัดกระบี่ พามาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้ากันครับทุกคน ไม่อยากให้ไม่อยากให้ภาพนี้เห็นคนเดียว จริงๆถ้าหมอกไม่แรงพระอาทิตย์จะขึ้นมา ขึ้นมากระทบกระทบกระทบน้ำแล้วอ่ะ มันจะฟินแล้วอ่ะไปอีกแบบนึงอ่ะ แต่วันนี้หมอกหนา นี่ เขื่อนแห่งนี้เป็นของเราคนเดียวครับไม่มีใคร ชอบมากๆเลยเวลาผมไปไหนแล้วผมอยู่คนเดียวอ่ะ มันมันมัน มันรู้สึกว่ามัน ไม่หนวกหู สงบ ผมจะชอบสไตล์นี้ครับ ผมจะไปที่ที่ไม่มีใครอยากจะไปอ่ะไปที่ ที่เราอยู่คนเดียวอ่ะ น้องวันใหม่สวัสดีครับ นี่เดินถอยหลังเดินถอยหลังพาเดินถอยหลังให้เห็นมุมด้านหลังบ้างเมื่อกี้มาแต่มุมด้านหน้า มีปลาธรรมชาติด้วยครับปลาธรรมชาติ ตรงนี้เขาเขาเหมือนอนุรักษ์ไว้อะ ตัวใหญ่ที่เห็นก็พวกปลาเทโพปลาตะเพียน นี่ฝนฝนลินนะฝนลินแต่ว่า ผมยอมอ่ะเพราะว่ามัน มันอากาศมันดี นี่ปลามาแล้วปลาเขาเห็นเราเขานึกว่าเขาจะเราจะมาเอาอาหารให้ นั่นเป็นเหมือนกระจกไหมดูน้ำเป็นเหมือนกระจกไหม นั่งเลย นั่งเลย เนี่ยพานั่งเลยนะพาเพื่อนๆนั่งเหมือน เรานั่งคุยกันเลยนะ น้ำใสเป็นกระจกเลยครับมองแบบ จะเลียนๆนิดหน่อยถ้าเห็นถ้าเห็นน้ำนะครับมันจะเป็นฝนรินนิดหน่อยแต่มันไม่ไม่ถึงกับขนาดเปียก แต่ก็รู้สึกว่ามันจะหนา ผมต้องเข้าไปในศาลาแล้ว เผื่อมันมาแรง แต่ยังมีศาลาให้เราพักพิงอยู่ ของแก้ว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 ปากสันแก้วปากสัน แก้วปากสันอย่าท้อนะ ทำช่องใหม่เพื่อนเยอะไม่ต้องกลัว เสียแล้วเสียไปครับ ครับมากุ้งขอบคุณมากๆใช่ใช่โน้ตประเทศไทยไม่มีไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอกแต่เราไปต้องหามันให้เจอ คือการโปรโมทการท่องเที่ยวของของบ้านเราก็อย่างที่รู้อะเนาะ มันก็แค่ แค่ระดับหนึ่งอะมันยังไม่มันยังไม่สุด ป้าเดือนป้าเดือนก็ยังอยู่คนแรกจนถึง จนถึงบัดนี้นะ พี่ทรงพลสวัสดีครับ พี่ทรงพล ปลุกครูชุหรือยัง เนี่ยสายแล้วนะเนี่ยคือให้ให้ครูชุมาเนี่ยสายแล้วนะ พอดีคอมเมนต์มันไหลนะครับผมผมอ่านเพื่อนๆไม่ครบทุกคนนะครับต้องขออภัยแต่เห็นแล้วว่าใครมาบ้าง ไหลขึ้นน้อยทีเค น้องหยา สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่าน นี่ก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆศาลาไงเผื่อมัน ฝนมันลงมาหนักจะได้กระโดดเข้าศาลาเลย แต่วันนี้ที่ที่กล้าไลฟ์เพราะมันไม่มี ไม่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 มีไม่ฟ้าร้องไม่ คือมันยังเบาๆอ่ะฝนที่นี่มันมันจะเป็นเบาๆแล้ววันหนึ่งมันจะรินอยู่เป็นสิบรอบนะ เหมือนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเหมือนเหมือนอยู่อยู่อยู่ญี่ปุ่นเลยลองถามมา บทจะบทจะรินมันก็รินมาเลย พี่ลาบขาวสวัสดีครับสวัสดี นอนเวนสวัสดีนอนเวน เป็นต่อสวัสดีครับผมอยู่ที่กระบี่นะเป็นต่อ วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะผมถึงจะไปสุราษฎร์ เดี๋ยวสุราษฎร์ก็ สุราษฎร์ใครนะฝากให้ไปบางใบไม้อ่ะ เดี๋ยวไปจัดให้อยู่นะบางใบไม้ บางใบไม้ตอนนี้ เริ่มหนาแล้วหลบเข้ามาในศาลาก่อน จริงๆนะเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากมุมนี้แล้วนะแต่ว่าวันนี้คือมันฝนครึ้มแล้วก็หมอกหนาเมฆเมฆมันเมฆมันสูง เจวาสวัสดีครับเจวา สวัสดีทุกท่านนะครับ บางบางวันบางวันที่ผมมาวิ่งหมอกมันจะปิดปิดเขาลูกนี้เลยครับ เนี่ย สวยมากเหมือนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย นี่อยากให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย เขื่อนนี้เป็นของผมคนเดียวครับวันนี้ผมจองไว้หมดแล้วจะไปมุมไหนก็เป็นของเราหมด สิบนาทีแล้วนะครับอีกห้านาทีเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วครับ ให้เพื่อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วเก็บความสวยงามความประทับใจเอาไว้นะครับ มัน ถ้ามันจะมีอีกมุมหนึ่งที่อยู่ข้างในที่อยู่อยู่น้ำที่อยู่เหมือน เหมือน เหมือนในสารคดีที่เขาไปล่าจระเข้ล่าอะไรนะครับมันมีอยู่นะข้างในอ่ะ แต่บางคนบอกว่าน่ากลัว ผมก็เลยไม่เลือกเอามุมนั้น แต่มันน่ากลัวจริงๆ คือข้างในมันจะเป็นหนองน้ำแล้วก็มันจะเป็นต้นไม้ป่าขึ้น เหมือนเขาไปทำสารคดีล่าจระเข้อะไรกันนะ ก็เลยเอ้ยมุมนั้นมันจะน่ากลัวมามุมนี้ดีกว่า มุมนี้มันดูดูดูได้กว้างกว่า แล้วผมเอาโดรนโดรนโดรนบินแล้วนะครับที่ว่ายี่สิบห้าวิในคลิปปกติ ถ้าอยากเห็นมุมสูงก็ไปดู ดูตรงคลิปโดรนผมนะครับ ส่วนโดรนผมนั้น มันยังเข้ามาในคลิปวิดีโอยังไม่ได้ ผมต้องถามผู้รู้ก่อนเพราะมันต้องแปลงไฟล์เข้ามา มันก็เลยยังยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในในในวิดีโอแต่ว่าเวลาผมไปถ่ายทำผมก็ถ่ายโดรนไว้ถ่ายคลิปปกติไว้แต่จังหวะที่สุดท้ายแล้วที่มันต้องมารวมกันนะ ดีน่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับทักทายกันไม่หมดเพราะว่าคอมเมนต์ไหลมาก เห็นน้องรามินเมื่อกี้น้องรามินดีน่า แล้วพี่มหายศ ใช่ครับสันเขื่อนครับคุณนายแอลนี่มาเช็คอินที่สันเขื่อนนี่เขื่อนกระทูลที่เป็นข่าวนะผมก็จะไปนะ เดี๋ยววันไหน ผมผ่านไปเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูให้รู้ว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงนะเขื่อนเขื่อนเขื่อนกระทูล ตรงพี่ปูนนะครับที่นครศรี คุณเป็นต่อหน้าน่าจะน่าจะรู้จักนะเขื่อนเขื่อนกระทูล เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเช็คอินที่สันเขื่อนนั่นแหละจะได้ดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงทำไมเขาไปเช็คอินกัน ตอนนี้ก็ได้สิบสองนาทีแล้วครับอีกอีกสามนาทีเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าผมต้องออกกำลังกาย ต้องซ้อมไว้ตลอดครับเพราะว่าผมมี ปีนเขาอีกหลายลูก ดังนั้นต้องต้องไปซ้อมร่างกาย พี่แอลไปด้วยนะสันเขื่อน <laughs> พี่ พี่แอลเดี๋ยววันไหนผมจะเช็คอินที่สันเขื่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะไปรายงานตัวที่ไลฟ์สดคุณนายแอลอะว่าผมพร้อมที่จะเช็คอินที่สันเขื่อนแล้ว ขอบคุณยี่สิบล้านดวงใจนะครับสิบแปด love บรรยากาศมันดีนะคุณนายแอลที่สันเขื่อนน่ะ ยามเย็นนะมันจะเห็นพระอาทิตย์ตก คนเก็บฟืนสวัสดีครับพอดีคอมเมนต์ไหลแล้วไม่อ่านกันไม่ทันแต่ว่าแวบๆเลยคนเก็บฟืนมา นอนดึกตื่นเช้าขอให้ไปทำงานอย่างสดชื่นแจ่มใสสูดอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยกันในวันนี้นะครับ ทุกท่านเลยตื่นเช้ามาเวลามันได้เห็นอะไรแบบนี้แล้ว มันต้องเป็นถือว่าเป็นวันที่ดีอ่ะ ชาเขียวสวัสดีครับ ชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่อยู่กับธรรมชาติผมว่าน่าจะชอบ คือบางทีเราทำงานในเมืองหลวงเราทำงานใน ที่ที่มันแออัดมัน มันรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยสบายใจผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบ เห็นแบบที่ผมเห็นมุมมุมแบบ มุมมองแบบแบบเนี้ย มุมมองที่ตื่นมาแล้วเราสดชื่นยามเช้าเนี่ยฝนรินแล้วนะฝนรินหนาแล้วตอนนี้หนาแล้ว เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยที่นี่ รินเสร็จแล้วก็จะหยุดพอหยุดแล้วผมก็จะไปวิ่งแล้วสักพักเขาก็จะรินอีกอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือภาคใต้ของประเทศไทยนะมีอยู่สองฤดูแค่นั้น มีฝนกับร้อน เป็นเป็น คือหลายท่านก็ก็ไม่ ไม่เข้าใจเนาะ เออมันเป็นไปได้เหรอ มีแค่ฝนกับร้อนจริงๆครับอยู่ที่ภาคใต้เป็นเป็นแค่อย่างนี้จริงๆไม่มีหนาวครับ ที่มีหมอกก็มีอยู่แค่เบตงที่ผม ที่ผมที่ผมไปลงคลิปวิดีโอตัวล่าสุดแค่นั้นเอง กระทอนสวัสดีครับสวัสดีครับช่างเบิร์ดสวัสดีครับ ยานพมาศมาแล้วยานพมาศเป็นไงบ้าง เสียงสดเป็นไงบ้างครับยานพมาศชัดเจนไหม พี่ทรงพลก็ยังอยู่กับเรา ฝนรินมาแล้วหมอกก็ หมอกก็ยังหนาอยู่นะยังไม่เห็นพระอาทิตย์ออก ตอนนี้สิบสี่ นาที สามสิบวินาทีแล้วนะครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ หายใจเข้าหายใจออกสูดอากาศสูดโอโซนเข้าไปให้พร้อมกัน ขอบคุณยี่สิบสองล้านดวงใจครับยี่สิบสอง love นะครับ ขอบคุณจริงๆดีดีดีใจนะที่ได้มาไลฟ์ตรงนี้แล้วก็ได้เห็นภาพแบบนี้กัน อาจจะติดที่ฝนรินนิดหน่อยเราเลยไม่เห็นเดินได้ไม่ทั่วปกติก็อยากจะเดินทั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวผม จะใช้โดรนบินอีกอีกรอบหนึ่งอยู่ครับ ให้ดูทั้งรอบเขื่อนแต่ว่าตอนนี้มันยังมีปัญหาเรื่องไฟล์โดรนอยู่มันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่แล้วละเอียดมาก ผมต้องแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน ตอนนี้สิบห้านาทีสิบสองวินะครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณทุกสติกเกอร์ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมราย รายการของนกขมิ้น on tour ในวันนี้ครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการงานวันนี้นะครับเป็นวันที่ราบรื่นนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่มีคำว่าอะไรแล้วนอกจากคำว่าขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับบาย